สวัสดีค่ะ วันนี้แอนจะมาพูดเกี่ยวกับการที่มาอยู่ต่างประเทศเนาะ คนมาใหม่ๆ อะไรประมาณนี้ แอนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาติดตามมาให้กำลังใจ แล้วก็จะทำคลิปให้ดีขึ้น ตัดต่อให้ดีขึ้น <laughs> วันนี้แอนก็จะมาพูดถึงเรื่องตัวเองเนาะ เรื่องที่ตัวเองมาอยู่นอร์เวย์เนาะ แอนมาอยู่นอร์เวย์ได้ 1 ปีแล้วค่ะ 1 ปีเต็มพอดี การมาอยู่นอร์เวย์ใช่ไหม การมาอยู่ต่างประเทศต้องเตรียมอะไรบ้าง ต้องเตรียมตัวยังไงใช่ไหม ก่อนอื่นเลยค่ะ เตรียมใจที่จะต้องมาเจออากาศไม่ดี อากาศที่หนาวมาก หนาวกว่าบ้านเรา หิมะเยอะ บางประเทศก็ดีนะ ทั่วยุโรปอะอากาศไม่เหมือนกัน แต่สำหรับแอนคือที่แอนอยู่นะภาคเหนือคืออะไรก็หนักหนักสุดๆอะค่ะ คือหนาวก็หนาวมาก หน้าร้อนก็ร้อนแค่แป๊บเดียวนิดเดียว มืดก็มืด มืด เวลามืดก็มืดเยอะมากอะไรเงี้ย 24 ชั่วโมง มีสว่างอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงใช่ไหม แล้วก็เนี่ยเข้าหน้าร้อนก็สว่าง 24 ชั่วโมง แล้วก็ถ้ามาอยู่ใช่ไหม ก่อนอื่นเลยเราคือเราจดทะเบียนใช่ไหม เราก็เรียนภาษาค่ะ อันดับแรกคือภาษาสำคัญที่สุด เพราะอะไรในการหางาน เพราะว่าอยู่ที่นี่ต้องทำงานนะคะ แล้วก็เขามีกฎหมายด้วย ถ้าคุณไม่ทำงาน คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เงินช่วยเหลือจากบ้านเขาอะไรประมาณนี้ มันจะมากฎใหม่แล้วค่ะ คือแอนมาคือกฎใหม่ทั้งหมดเลย คือถ้าแอนไม่ทำงานหรือว่าแอนก็จะไม่มีเงินกินบำนาญตอนแก่ ถ้าแอนแก่ไปอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ได้ให้เงิน ถึงยังไงคุณก็ทำได้ทำไม่ได้ 3 ปีแรก 4 ปีแรกคุณต้องทำให้เขาก่อน เขาจะเห็นว่าคุณเป็นคนที่มาทำงานเพื่อบ้านเขาด้วยอะไรเงี้ย มันก็ดีสำหรับเรานะ เพราะว่าแอนว่าการทำงานมันดีคือ เราไม่ต้องไปขอตังสามีใช้อะไรอย่างเงี้ย เรามีตังใช้ของตัวเอง แล้วเราสามารถช่วยสามีของเราด้วย ใครมีแฟนที่รวยหรืออะไรไม่ทำงานก็อันนั้นก็ดีไป แต่สำหรับแอนไม่ทำไม่ได้เลยคือเหงา หนึ่งคือเหงาเหงามาก เราจะไม่มีสังคม เราจะไม่มีเพื่อน ไม่มี คือถ้าเราไม่ออกไปหาคน ใครจะมาหาเราใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเราออกไปทำงานเราก็มีเพื่อน เพื่อนบ้านเขาพูดภาษาก็จะเก่งขึ้น เราก็จะมีความรู้มากขึ้น สำหรับแอน แอนคืออยากทำงานค่ะ ก็เลย ถามว่าเรียนยากไหม ยากมากนะสำหรับแอน เพราะว่าแอนตั้งแต่เด็กแล้ว แอนคือแอนไม่ชอบอะไรที่เป็นการเรียน แต่แอนเก่งกีฬา แอนชอบกีฬา กีฬาแอนได้ที่หนึ่งอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเรื่องเรียนนะ ตกอยู่ท้ายๆเพื่อนอะไรตลอดเลย แต่ว่าอยู่นี่ วันนี้ครูก็โทรมา แล้วก็ให้อ่านให้อะไร เพราะว่าติดไวรัสใช่ไหม ติดไวรัสโควิดก็เรียนผ่านคอม แอนก็เริ่ม ตอนแรกมาอ่านไม่รู้เรื่องนะคะ อ่านไม่รู้เรื่อง เพราะว่าภาษาอังกฤษแอนพูดได้ แต่พูดไม่ได้เป็นสำเนียงแบบมากมาย แต่ว่าแอนพูดพอเข้าใจตัวเองมากกว่าแอนชอบเรียนอย่างนี้ แบบเรียนด้วยตัวเองฟังจาก YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียนไป เตรียมใจเสร็จใช่ไหม แล้วก็มาเรียนใช่ไหม แล้วก็หางานค่ะ แล้วก็หางาน แอนว่าดีอย่างหนึ่งนะ เรามีเงินใช่ไหม เรากลับบ้านเรา เราเอาเงินไปใช้บ้านเรา บ้านเราก็ได้ ส่วนมากคนไทยนะคะ มาทำงานเก็บเงินเพื่อไปใช้บ้านเรานะ เพราะว่า ก็ทำให้เศรษฐกิจบ้านเราดีขึ้นนะ เห็นไหม ส่วนมากคนยุโรปเหมือนกัน เขาทำงาน เขาเก็บเงิน เขาไปใช้เงินบ้านเรา เพราะว่าอะไร บ้านเราอากาศดี ของกินอร่อย คนน่ารัก แล้วก็ไปไหนก็สวยงาม บ้านเขาสวยค่ะ แต่หนาวมาก หนาวมาก อะไรก็แพง อย่างเงี้ย ข้อดีบ้านเราเยอะ เยอะ เยอะกว่าเยอะ แต่เรื่อง เราก็ไม่พูดถึงข้อเสียอะไรมากมาย <laughs> แล้วก็ วันนี้แอนก็จะจบไว้แค่นี้ก่อน ไม่อยากให้ เดี๋ยวมาต่อ แอนจะพูดเรื่องอะไรต่อนะ ครั้งหน้า เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดรับชม และขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาดูนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ